เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2554 นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างอาคารหอพักนิสิตแพทย์และอาจารย์ ของโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชาสภากาชาดไทย ณ ลานพิธีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชาสภากาชาดไทย จังหวัดชลบุรี ศาสตราจารย์กิตติคุณ นายแพทย์ชัยเวช นุชประยูร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชาสภากาชาดไทย เปิดเผยว่า โรงพยาบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของนิสิตแพทย์ จึงเห็นสมควรให้มีโครงการร่วมผลิตแพทย์ชั้นคลินิก ระหว่างโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา กับมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นโรงพยาบาลหลัก ในการจัดการเรียนการสอนนิสิตแพทย์ ระดับคลินิกปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 เพื่อผลิตแพทย์ให้มีคุณภาพและเป็นเลิศ ตรงความต้องการของประเทศ โดยอาคารหอพักนี้เป็นอาคาร 15 ชั้น ประกอบไปด้วย ห้องสมุด ห้องพักอาจารย์ และนิสิตแพทย์ รวมทั้งห้องอเนกประสงค์สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2556 และสามารถรองรับอาจารย์ นิสิตแพทย์ แพทย์ใช้ทุน และแพทย์ประจำบ้านประมาณ 186 คน 9 ครอบครัว สุรกิจ พลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ประดิษฐ์พมรข่าว